เพราะฉะนั้นในวันนี้นีเวียในฐานะที่เราเป็นผู้ดูแลแล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านผลิตภัณฑ์ดูแลผิวอันดับหนึ่งของโลก มีผู้ยอมรับนะคะ แล้วก็ลูกค้ากว่า หนึ่ง ล้านคนทั่วโลก วันนี้เราขอเป็นผู้ดูแลค่ะ แล้วก็ขอเป็นตัวช่วยให้ทั้งหนุ่มๆ แล้วก็สาวๆนะคะ บอกลาปัญหาผิวต่างๆที่เกิดขึ้น แล้วก็สามารถ feel free สามารถนำเอาเวลาอิสระที่มีนะคะ ไป focus on life ไปใช้ชีวิตนะคะ แล้วก็ทำกิจกรรมอื่นๆค่ะ เนื่องจากปัจจุบันนี้ค่ะ เราเชื่อว่าทุกคนมีปัญหาผิวเยอะมาก ขอต้อนรับคุณคิมเบอร์ลี่แอนโมเทมัสค่ะมาจากทางด้านหลังฮอลล์นะคะ คุณคิมบอกว่าให้โชว์มากกว่านี้ก็ไม่ติดนะ เพราะว่าตอนนี้ใช้ผลิตภัณฑ์ นีเวียลูมินัส หกสามศูนย์ มั่นใจโชว์ได้อีกนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งค่ะ ต้อนรับคุณคิมเบอร์ลี่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เมื่อกี้นี้คุณคิมเบอร์ลี่หยิบชุดมาเป็นชุดว่ายน้ำฉันคิดว่าจะเปลี่ยนแล้ว
พี่จูน
เพราะว่ามั่นใจโชว์ได้อีก ก่อนอื่นต้อนรับและทักทายท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านสักนิดนึงค่ะ
ค่ะ ค่ะก็สวัสดีนะคะ
จะเห็นว่าน้องคิมนะคะ งานเยอะมากกิจกรรมต่างๆเยอะมาก
ผู้หญิงอ่ะ
แล้วก็เพิ่งแต่งงานต้องดูแลบ้านทำนู่นทำนี่ด้วยมีเวลาดูแลตัวเองยังไงบ้าง
ผู้หญิงอ่ะคือเภสัชใช่ปะ คนนี้คนนี้คนหน้าคนหน้า
ถึงยังออร่าสวยขนาดนี้
ข้างหน้าอาคนหน้าคนหน้าขวา
ก็
หมอผู้ชายใช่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 
ถ้าสมมติว่าวันไหนที่ว่างอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังพอที่จะแบบควบคุมได้ใช่ไหมคะก็จะแบบออกกำลังกายพยายามแบบหลีกเลี่ยงแดดได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ากิจกรรมคิมก็ค่อนข้างที่จะแบบ
ใช่ใช่แล้ว
outdoor
ค่ะ
เพราะว่าแบบชอบออกกำลังกายข้างนอกพาหมาเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าที่หลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆคือเวลาถ่ายละคร เราจะต้องเจอทั้งแบบแดดแล้วก็ทั้งแบบแสงไฟ
ค่ะอืมอันนี้ก็เป็นสิ่งปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ
ใช่
แล้วก็ตอนนี้เข้าใกล้เทศกาลสงกรานต์ก็เดี๋ยวน้องคิมจะต้องไปเป็นนางสงกรานต์แน่นอน
ค่ะ
จะต้องเจอทั้งแดดทั้งมลภาวะต่างๆ
ใช่ค่ะ
ปัญหาที่กังวล น้องคิมกังวลอะไรบ้างหลัก
ปัญหาที่กังวลจริงๆก็จะมีแบบเนี่ยแหละเรื่องแบบผิวคล้ำเสียงผิวแบบไม่เสมอกันนะคะแล้วก็พอเราออกกำลังกายเยอะๆหุ่นเปลี่ยนน้ำหนักลงอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีปัญหาเรื่องแบบรอยแตกลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ๆเรียกว่าคุณคิมเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ตอนนี้นะคะ ก็คือในเรื่องของการทำกิจกรรมต่างๆ มากมายที่บอก เพราะฉะนั้นเจอทั้งแสงไฟนะคะ ทั้งแสงแดด แล้วก็เรื่องของเอ่อน้ำหนักที่อาจจะมีขึ้นลงการออกกำลังกาย
ใช่ ค่ะ
พอเราน้ำหนักขึ้นลงเนี่ยผิวหนังเราก็อาจจะมีรอยแตกเกิดขึ้นได้ทั้งบริเวณแขนต้นขานะคะ ข้อพับต่างๆ ปัญหาหนักใจมากๆ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ มีคนที่จะมาตอบปัญหาให้คุณคิม แล้วก็หนุ่มๆสาวๆทุกท่านด้วยฉะนั้นในโอกาสต่อไปนี้นะคะดิฉันขอเชิญแขกรับเชิญพิเศษของเราให้เกียรติขึ้นมาบนเวทีเลยค่ะเดี๋ยวเชิญคุณคิมตรงนี้ก่อนนะคะ โรงพยาบาลเมดพาร์คขอเสียงปรบมือต้อนรับนายแพทย์ชนทวัฒน์สุวรรณปิยศิริค่ะ เรียนเชิญคุณหมอค่ะ สวัสดีค่ะเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นอกจากคุณหมอแล้วนะคะเรายังได้รับเกียรติจากผู้จัดการฝ่ายคุณภาพและพัฒนาผลิตภัณฑ์ค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับเภสัชกรหญิงพิชาพรกล้าหาญค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญตรงกลางเลยค่ะ เชิญคุณคิมเลยค่ะ เชิญคุณคิมค่ะ หน้าเลยค่ะ ว่ามีปัญหาอะไรบ้างนะคะ อย่างที่คุณคิมบอกหลักๆเลยเนี่ยคือปัญหาแสงไม่ว่าจะเป็นแสงไฟหรือว่าแสงแดดเราก็เรื่องของรอยแตกเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกับคุณหมอนะคะว่าเราจะมีวิธีการแก้ไขปัญหาได้อย่างไรบ้าง เดี๋ยวต้องถามคุณคิมว่าสองปัญหาที่เกิดขึ้นทำให้เกิดความกังวลหรือว่าอุปสรรคในการใช้ชีวิตยังไงบ้างเชิญนั่งเลยค่ะ
ก็มีนะคะมีแน่นอนอยู่แล้วก็คือก็จะแบบเวลาไปเที่ยวทะเลหรือว่าทำกิจกรรม
ค่ะ
outdoor อะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องใส่สั้นนะเนาะมันก็ต้องแบบโชว์นิดนึงแต่ว่าเราก็จะแบบไม่มั่นใจพอต้องมาขึ้นตรงเนี้ยเราก็จะเริ่มแบบกังวลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเฮ้ยเดี๋ยวแบบใครจะเห็นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีแบบกังวลนิดหน่อยค่ะ
ค่ะ เหมือนกันเลย ค่ะ ค่ะคิดว่าเป็นปัญหาที่พวกเราทุกคนเจอเหมือนกันเลยเวลาที่เราไปทะเลหรือว่าใส่กางเกงขาสั้นนะคะบางครั้งเนี่ยตัวจูนเองเอาคอนซีลเลอร์ทาเลยเพราะไม่มั่นใจมากแต่ลงน้ำก็คือหลุด
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุมากๆนะคะเดี๋ยวเราจะต้องมาฟังต้นเหตุกันว่าทำไงแล้วน้องคิมล่ะคะเวลามีปัญหาแบบนี้แก้ความกังวลยังไงบ้าง
ก็คือสามแบบคิมคือทำมาทุกวิถีทางแล้วอะค่ะก็ มันจางแบบยากมากๆเลยจริงๆค่ะไปคลินิกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แนะนำว่าให้เลเซอร์ก็กลัวเจ็บ
ค่ะ
เพราะว่ามันแบบค่อนข้างที่ต้องใช้เลเซอร์ที่แบบแรงมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ใช้ครีมตัวไหนก็ยังไม่จางสักทีค่ะจนมาได้รู้จักกับตัว
ค่ะ
นีเวียลูมินัส หกสามศูนย์เนี่ยค่ะใช้แบบแค่หนึ่งเดือนสี่
ค่ะ
สี่วีคก็คือก่อนถ่ายตัวโฆษณาค่ะคิมก็ได้ลองใช้แล้ว
ค่ะ ลองใช้จริง
มันจางลงจริงๆค่ะ
ค่ะ สี่สัปดาห์เท่านั้นเองอย่างที่คุณคิมบอกเมื่อสักครู่นี้ต้องขอเป็นตัวแทนนะคะ
ใช่ค่ะ
บอกว่าลองไปทำมาแล้วค่ะเลเซอร์ เจ็บมาก เพราะว่าเลเซอร์นี้เนี่ยคุณหมอจะอธิบายว่าถ้าอธิบายผิดขออภัยนะคะ ว่าเหมือนกับการเย็บเอารอยแตกเนี่ยเข้ามาไว้ด้วยกันเจ็บสุดๆ เราไม่เห็นผลอะไรเลย ก็คือเห็นจางแบบมากๆ นอกจากนั้นนะคะ ก็จะมีวิธีอื่นทาครีมเคยทาครีมของคนท้องมาแล้ว
คือถ้าผิวหนังนะครับมีการเปลี่ยนแปลงอย่างอย่างค่อนข้างรวดเร็วนะครับเช่นมีการถูกยืดขยายออกอย่างรวดเร็วเนี่ยมันจะเหมือนเราค่อนข้างจะกระชากนะฮะดังนั้นโครงสร้างภายในผิวหนังเนี่ยโครงสร้างที่ทำให้ผิวหนังแข็งแรงก็คือคอลลาเจนโครงสร้างที่ทำให้ผิวหนังมีความยืดหยุ่นคืออิลาสติกไอ้สองโครงสร้างเนี้ยมันจะโดนมันจะโดนยืดทำให้มันเกิดการเสียสภาพลองนึกถึงอิลาสติกที่เรารัดกางเกงถ้าเอาอิลาสติกมาแล้วเรายืดด้วยความรวดเร็วอิลาสติกมันจะย้วย
ค่ะ
มันจะเสียสภาพไอ้คอลลาเจนอิลาสติกมันก็เจอชะตากรรมแบบนี้นะครับดังนั้นพอมันเสียสภาพไปแล้วเนี่ยมันก็เลยเกิดรอยแตกลายแล้วก็เกิดสีที่ไม่สม่ำเสมอนั่นก็คือโครงสร้างภายในมันเสียสภาพซึ่งถ้ามันเสียไปแล้วมันจะแก้ไขค่อนข้างยากถึงยากมาก
ค่ะ
นะฮะคราวนี้คือสาเหตุที่ทำให้พวกนี้มันเสียสภาพคือส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเสียสภาพจากการโดนยืดนะครับถามว่าจากจากอ่าผมไม่อยากใช้คำว่าอ้วนจ้ำม่ำนะฮะคือถ้าถ้าคนคนคนปกติกลับไปจ้ำม่ำเร็วมันจะโดนยืดเยอะแต่ถ้าจ้ำม่ำกลับมาผอมเนี่ยมันก็อาจจะเจอได้เหมือนกันแต่โอกาสน้อยกว่า
ค่ะ ค่ะ
นะครับดังนั้นถ้าถ้าเรา turn to จ้ำม่ำ immediately เนี่ยมันจะเกิดปัญหานี้ได้ง่ายนะครับ
มีนวัตกรรมใหม่ล่าสุด นีเวียลูมินัส หกสามศูนย์ เมื่อสักครู่นี้เราได้ฟังท่านผู้บริหารรวมไปถึงเห็นในวิดีโอไปแล้วบางส่วน แต่ว่าอยากจะให้เน้นย้ำที่มาสักนิดหนึ่งได้ไหมคะว่าเป็นมายังไงทำไมถึงเป็นเลข หกสามศูนย์ คะ
จริงๆเอ่ออย่างที่ทุกท่านได้เห็นจากวิดีโอไปแล้วเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็จะเห็นได้เลยว่าตัวสาร Luminous หกสามศูนย์เนี่ยถือเป็นนวัตกรรมที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็เป็นความภาคภูมิใจของสถาบันนีเวียประเทศเยอรมนีเป็นอย่างมากเลยค่ะ เพราะว่าเรานะคะได้ทุ่มเทแล้วก็ค้นคว้าวิจัยกันมาอย่างยาวนาน เป็นเวลามากกว่า สิบ ปีค่ะ แล้วก็ทดลองกับสารมากกว่า ห้าหมื่น ชนิดเลยนะคะ เพื่อที่จะค้นหาสารที่ทรงพลังที่สุด ที่จะสามารถยับยั้งการสร้างเม็ดสีในผิวหนังของเราได้ และเราก็มั่นใจว่าสารของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพสูงที่สุดอย่างแน่นอนค่ะ
ดำสีผิวไม่สม่ำเสมอให้มีความกระจ่างใสขึ้นยังไงบ้างคะ
คืออย่างที่ผมเรียนให้ทราบแล้วเวลามันเกิดขึ้นแล้วเกิดรอยแตกแล้วมันรักษายากในสมัยอดีตเคยมีวิธีไม่ว่าจะใช้เลเซอร์ฉีดไอตัวกระตุ้น การสร้างคอลลาเจน ฉีด hyaluronic acid ฉีดฟิลเลอร์ แม้กระทั่ง carboxy อัดแก๊สเข้าไป มันก็มันก็ทำให้ไม่ได้ช่วยให้ดีมากมายนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เจ็บด้วย ก็คือพูดง่ายๆเสียตังค์เป็นหมื่นเป็นแสน แล้วผลที่ได้อาจจะไม่คุ้ม
ค่ะ
นะฮะ คราวนี้เขาพยายามแก้ที่โครงสร้างของอีลาสตินและคอลลาเจนที่มันเสียไปแล้ว แต่สิ่งที่แก้ง่ายกว่าคือทำยังไงแต่งให้มันดูเลือนขึ้น ให้มันเข้าให้มัน smooth กับสีผิว นี่ก็คือจุดที่ลูมินัสมันออกฤทธิ์นะครับลูมินัสเวลาที่มันเข้าไปที่ผิวหนังเนี่ย มันจะไปยับยั้งการสร้างเอนไซม์ไทโรซิเนสซึ่งใช้ในการสร้างเม็ดสี เวลาเม็ดสีถูกยับยั้งสร้างน้อยลงเนี่ยไอ้รอยแตกมันก็ได้รับอานิสงส์ไปด้วยไอ้พวกสีต่างๆของรอยแตกมันก็ดูจางลง มันก็ดูเลือนขึ้นก็ดูกลมกลืนกับผิวหนังมากขึ้นนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ที่ลูมินัสมันช่วย คือมันช่วยแต่งให้รอยแตกเนี่ยมันดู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 เลือน ดูเนียนและดู smooth กับสีผิวครับ
ค่ะ ค่ะ น้องพิมได้ลองไปแล้วก่อนที่จะถ่ายภาพยนตร์โฆษณาแต่อยากให้เน้นย้ำอีกสักครั้งหนึ่งว่าจากวันแรกที่เราเห็นรอยแตกของเรา แล้วก็พอใช้ไปสี่สัปดาห์ รู้สึกประทับใจขนาดไหน ความเนียนสม่ำเสมอเพิ่มมากขึ้นยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ก็อย่างที่บอกค่ะก็คือเริ่มใช้ตั้งแต่แบบก่อนที่จะถ่ายตัว ที วี ซี ก็ได้ได้มาใช้แล้วรู้สึกว่ารู้สึกว่าเห็นผลตั้งแต่แบบสองวีคแรกเลยค่ะคือรู้สึกว่าไม่ใช่แค่รอยแตกที่มันจางลงแต่ผิวตรงบริเวณที่เราทาแบบเน้นทาเยอะๆคือช่วง
ค่ะ ต้นขาค่ะ
เนาะ ก็คือรู้สึกว่ามันแบบเนียนขึ้นผิวก็ smooth ขึ้นแบบนุ่มขึ้นด้วยค่ะไม่ได้แค่ช่วยเรื่องรอยแตกลายแต่ว่าช่วยทำให้ผิวแบบกระจ่างใสขึ้นจริงๆนะคะแล้วก็ที่ที่ชอบก็คือพอทาทั้งวันอ่ะคือมันซึมไวจริงๆนะคะแต่ว่ามันยังแบบให้ความชุ่มชื่นอยู่ด้วยตลอดทั้งวันคือไม่ได้แบบทาแล้วหายไปเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
นี่ก็คือความประทับใจของคุณคิมนะคะ ซึ่งคุณคิมใช้ทั้งสองตัวเลย Body Oil Serum แล้วก็ตัว
ใช่
Body Cream
ใช่
ค่ะ ตัว Body Cream ที่คุณคิมบอกเมื่อสักครู่นี้นะคะ ว่าทาแล้วไม่เหนียวเหนอะหนะแต่ว่าจะสามารถเก็บกักความชุ่มชื้นได้ สี่สิบแปด ชั่วโมงคือ สอง วันเลย ก็คือถ้าไปต่างประเทศนะคะ
อืม
ก็คือความชุ่มชื้นอยู่เต็มอย่างแน่นอน นอกจากนั้นทำงานมากกว่ากลูตาไทโอนถึง ห้าสิบห้า เท่านะคะแล้วก็ช่วยในเรื่องของสีผิวไม่สม่ำเสมอ
อืม
ริ้วรอยจุดด่างดำต่างๆ ส่วนตัวของ oil ค่ะ Body Oil Serum นะคะ เห็นผลตั้งแต่วันแรกที่ใช้เลยนะคะ แล้วก็คุณคิมบอกแล้วว่าเห็นผลตั้งแต่ สอง สัปดาห์แรกเลย แต่เพื่อการประสิทธิภาพที่เพิ่มมากขึ้นอยากให้ใช้ควบคู่กัน
อืม
แล้วก็จะเห็นผลอย่างเต็มที่ในเวลา สี่ สัปดาห์
ค่ะ
ค่ะ
happy มากค่ะ
แฮปปี้มากรู้สึกว่าสามารถโชว์ผิวมั่นใจโชว์ได้อีกไหมคะ
มั่นใจโชว์ได้อีกค่ะ
คุณคิมคิดว่าผิวที่มีความเรียบเนียนสม่ำเสมอช่วยเรื่องความมั่นใจของผู้หญิงเรายังไงบ้าง
คิดว่ามันเป็นความแบบส่วนตัวเนาะคือเราก็อยากที่จะแบบให้ทุกคนเห็นแล้วก็แบบไม่แบบเอ๊ะนั่นรอยอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราอยากสวยแบบสามร้อยหกสิบองศาอะไรอย่างเงี้ยให้ทุกคนได้เห็นอะไรอย่างเงี้ยก็ มันก็ทำให้เราแบบรู้สึกดีใจด้วยแต่ก็เข้าใจว่ามันก็เป็นปัญหาที่ทุกคนได้เจอแล้วก็รู้สึกดีใจมากที่นีเวียได้ออกผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วก็เชื่อถือได้จริงๆแล้วก็ใช้แล้วเห็นผลจริงๆค่ะ
ในโอกาสนี้ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสามท่านด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ขอบพระคุณค่ะ